สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับ ThunvaOfficial นะครับ นานๆนะครับจะมีนะครับรุ่น KTM จะเข้ามาที่ร้านเราสักทีนะครับ รุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็อยากมีไว้ขี่สักคันหนึ่งนะครับนะฮะแต่รถก็เต็มบ้านแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าคันนี้นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับผมกับ KTM สามเก้าศูนย์ Duke ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้ก็เป็นโฉม All New นะครับ เป็น All New สำหรับปีแรกนะ ปี สิบเจ็ด ปีแรกเลยนะครับ ก็มีการปรับโฉมตั้งแต่ปี สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับได้ออปชันมาเต็มๆนะครับ คันเร่งเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับผมทำมารองรับกับ Quick Shifter นะครับ สามารถเอาไปติด Quick Shifter เพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็มาในส่วนของอ่านี่การ์ดหม้อน้ำมีมาให้นะครับนะฮะแล้วก็โฉมนี่คือไฟหน้ามันจะคล้ายกับรุ่นพี่นะ เหมือน เจ็ดเก้าศูนย์ เหมือน หนึ่งสองเก้าศูนย์ เลยนะครับ กันล้มติดมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ท่อเป็น Comet นะครับผม ปลายคาร์บอนแท้นะครับ แล้วก็ท้ายสั้นนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับอ่ะกันรอยถังนะครับ กระจกปลายแฮนด์นะแต่งมาให้ คันนี้วิ่งอยู่ หนึ่งหมื่น โลนะ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสี่สิบสี่ โลนะครับ หนึ่งสูบลูกโตสามร้อยเจ็ดสิบสามซีซีนะ มาฟังเสียงน้ำมันจะหมดนะครับ น้ำมันจะหมด เสียงเร้าใจสุดๆกับราคาหน้าร้านเราเปิดเพียงนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผมซื้อสดลดได้อีกจัดไฟแนนซ์ก็ตอนนี้นะครับ อ่า ออกรถถูกนะ ออกรถถูก แต่ต้องจัดไฟแนนซ์ก่อนวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เดี๋ยวจะมีสองเรทให้ลงนะครับ สองเรทดาวผ่อนให้ลงนะ ถ้าใครจัดไฟแนนซ์ ถ้าแนะนำนะ ถ้าจะซื้อนะครับ แนะนำให้รีบซื้อก่อนวันที่ ห้า ธันวาคมนะครับ นะฮะเพราะว่ายอดจัดจะปรับลงนะครับ ต่ำมากนะครับ แล้วก็จะใช้เงินออกรถค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แนะนำให้รีบจัดไฟแนนซ์นะครับ ก่อนวันที่ห้านะครับ อันนี้ก็เงื่อนไขการออกรถนะ ไม่ยากนะสำหรับก่อนวันที่ห้านะ เงื่อนไขการออกรถก็คือขออายุ ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ อายุงาน สี่ เดือนขึ้นไปนะครับ แล้วก็รายได้ขอรวมรวม หมื่นสองพัน ขึ้นไปนะครับอ่าร้านเราตั้งอยู่วงเวียนพระรามห้านนทบุรีนะครับ ใครอยากดูเจ้าคันนี้นะครับมาวงเวียนพระรามห้าเพราะฉะนั้นรีบเลยนะครับ ใครอยากจะไฟแนนซ์ออกรถถูกมากนะ รีบเลยก่อนวันที่ห้าเท่านั้นนะครับ หลังจากวันที่ห้าแล้ว ทุกร้านนะรถปีสิบแปดลงมานะครับ ทุกร้านก็จะอ่าใช้เงินออกรถค่อนข้างสูงนะครับนะเพราะฉะนั้นรีบเลยสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ